สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้สปอยแหลกขอนำเสนอซีรีส์เรื่อง Nosedive จาก Black Mirror เนื้อหาที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือยังไม่อยากโดนสปอย ผมแนะนำให้คุณข้ามคลิปนี้ไปได้เลย Nosedive คือเรื่องราวในอนาคตที่ผู้คนสามารถให้คะแนนรีวิวคนอื่นได้ โดยทุกๆคนเนี่ยจะมีดวงตาที่เปรียบเสมือน AI เชื่อมต่อกับมือถือ ที่สามารถมองเห็นคะแนนคนอื่นได้ ถ้าคะแนนคุณสูงมากกว่า 4 ดาว คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด บริการพิเศษ ทุกคนเนี่ยจะมองคุณว่าคุณเป็นคนดี สมบูรณ์แบบ ชีวิตดีดี แต่ถ้าคุณต่ำกว่า 3 ดาว ก็จะถูกมองว่าเป็นพวกไร้ค่า เป็นคนไม่ดี และที่แย่ที่สุดคือ ไม่มีใครอยากคุยด้วย เป็นการแบ่งชนชั้นด้วยตัวเลข และความนิยมล้วนๆ ทุกๆคนเนี่ยต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เสแสร้งกันอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้คะแนนสูงๆ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเลซี่ เธอมีคะแนนอยู่ที่ 4.2 เธอได้อาศัยอยู่กับน้องชายที่มีชื่อว่าไรอัน คะแนนของเขาตอนนี้อยู่ที่ 3.7 ซึ่งเธอกับน้องชายมีแผนที่จะย้ายไปบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม พูดง่ายๆครับผม คือบ้านในฝันของใครหลายๆคน เช้าวันหนึ่งเลซี่ได้พูดกับน้องชายว่า วันนี้ฉันไม่ว่างนะ เดี๋ยวฉันจะไปดูบ้านหลังใหม่ตอนเที่ยง ก่อนจะไปทำงาน เธอได้แวะซื้อกาแฟอยู่ที่ร้านร้านหนึ่ง แต่สิ่งที่เลซี่ทำให้ผมอึ้งคือ ตอนที่รอกาแฟ ผมรู้สึกว่าเลซี่ได้ทำเหมือนคนสมัยนี้มากๆ คือส่องชีวิตคนอื่น ว่าตอนนี้ใครเป็นอะไร ทำอะไรกันอยู่ แน่นอนครับไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยนี้ แต่สิ่งที่แปลกคือ เมื่อเลซี่ได้กาแฟมาก็ต้องแบบ
Sounds awesome. <laughs> See you tomorrow, JJ.
See you, Lacey.
คือดูออกเลยครับว่านี่คือการแสดง เมื่อเธอมาถึงที่ทำงาน เธอก็ได้พบกับชายผิวสีคนหนึ่งที่มีคะแนน 3.1 ยื่นน้ำให้เธอดื่ม ด้วยความที่ไม่อยากเสียมารยาท ประกอบกับกลัวคนอื่นจะมองไม่ดี เธอก็เลยหยิบมาดื่มโดยทันที แล้วให้ดาวชายผิวสีนั้นไป 5 ดาว และนั่นแหละครับที่ทำให้คนในออฟฟิศหลายๆคนไม่พอใจ เพราะเธอรับน้ำดื่มจากคนที่คะแนนต่ำ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยโดนลดคะแนนไปด้วย ต่อมาเลซี่ได้ไปดูบ้านที่ตัวเองอยากจะได้ ปรากฏว่าเธอต้องมีคะแนน 4.5 ดาวขึ้นไปครับผม เธอถึงจะสามารถครอบครองบ้านหลังนี้ได้ แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มันมา เลซี่ตัดสินใจไปหาที่ปรึกษา ที่สามารถให้คำแนะนำเธอได้ว่า เธอต้องทำยังไง ดาวเธอถึงจะพุ่งไปถึง 4.5 ได้ และเขาก็ได้แนะนำว่าการที่คุณจะได้ 4.5 ดาวมาได้ เลซี่ต้องไปทำให้คนที่มีคะแนนสูงๆประทับใจ อาทิเช่นพวก 4.5 ขึ้นไป และเธอเนี่ยก็ได้บังเอิญเจอกับชายผิวสีอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้คะแนนของเขาอยู่ที่ 2.5 และถือว่าน้อยมากๆ เขาเนี่ยได้อ้อนวอนขอดาวจากเธอ แต่เธอดันปฏิเสธครับผม เพราะไม่อยากยุ่งกับคนที่มีคะแนนต่ำ
I just need some stars, please.
เมื่อเลซี่เข้าไปในลิฟต์ของบริษัทก็ได้บังเอิญเจอกับคนที่มีคะแนนสูงๆแน่นอนครับว่าเลซี่เนี่ยต้องประจบสิครับเพื่อที่จะได้บ้านและดาวที่เยอะขึ้นเลซี่ยอมทำทุกอย่างจากนั้นเลซี่ก็เลยทักว่า
Oh, hi!
เฮ้ยเลซี่แต่เลซี่เนี่ยได้พูดประโยคหนึ่งที่ไม่เข้าหูคุณนายขึ้นมาจนทำให้คุณนายเนี่ยจับได้ว่าเลซี่กำลังประจบอยู่ เธอเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและให้เลซี่แค่3ดาว ที่ปรึกษาก็เลยบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เป็นตัวเองมากที่สุดอย่าพยายามมากจนเกินไป เมื่อเธอได้ยินแบบนั้นเธอจึงหยิบตุ๊กตาตัวโปรดของเธอขึ้นมาถ่ายรูปในทันทีและโพสต์เพื่อหวังให้คนมากดดาวให้เธอ และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับผมเมื่อเพื่อนเก่าของเธอที่มีคะแนน 4.8 มากดให้ เธอได้ชื่อว่าเนโอมิหรือเรียกอย่างก็คือเนเน่ จู่ๆเนี่ยเนโอมิก็ได้โทรมาหาเลซี่ เมื่อเลซี่รู้ว่าเนโอมิกำลังจะแต่งงานก็เลย สรุปเนโอมิต้องการให้เลซี่เนี่ยไปกล่าวสุนทรพจน์ซึ้งๆในฐานะเพื่อนเจ้าสาวในอีก1เดือนข้างหน้า และแขกในงานมีทั้งหมด100กว่าคนแขกทุกคนมีคะแนนไม่ต่ำกว่า 4.7 เมื่อเลซี่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โคตรดีใจเลยสิครับเพราะถ้าเธอทำสำเร็จบ้านก็จะตกเป็นของเธอตัดมาฉากก่อนถึงวันงานจริง1วัน เลซี่ทุ่มสุดตัวเพื่อที่จะให้การกล่าวสุนทรพจน์ออกมาได้ดีที่สุดโดยให้ไลอันเป็นคนนั่งฟังแต่ไลอันไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเลซี่เพราะเนโอมิเนี่ยเคยแอบไปกินตับกับแฟนเก่าของเลซี่เลซี่ก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ดีนะเธอเป็นเพื่อนที่รักที่สุดของฉันเลยนะ ไลอันก็เลยพูดว่าเอาจริงดิถ้าทำสำเร็จแล้วได้คะแนนเท่าเนโอมิพนันได้เลยว่าลึกๆอ่ะพี่ต้องอยากฆ่าตัวตายแน่ๆ ไม่เอาอ่ะผมคิดถึงพี่แบบปกติมากกว่า แบบไม่ต้องเสแสร้งแต่เลซี่ไม่ฟังและเกิดการทะเลาะกันขึ้น
You know why I never brought any guys back here? Because I didn't want them to know I was sharing a skanky ass cave with Mr. 3 Point Fuck.
เลซี่ก็ได้ออกจากบ้านเพื่อจะออกเดินทางไปสนามบินโดยการนั่งแท็กซี่แต่โชคไม่ดีครับผมตอนนั้นเธอดันเดินไปชนกับสาวผิวสีที่มีคะแนน 4.8 เลยทำให้เธอโดนลดคะแนนอย่างหนัก
Oh, Jesus Christ! Oh, I'm so sorry. Oh, that's great. Just great.
เมื่อเลซี่ขึ้นแท็กซี่แล้วเธอก็โดนลดคะแนนอีก ทำไมเหรอ เป็นผมผมก็ลดจนตอนนี้คะแนนของเลซี่เหลือเพียง 4.1 เมื่อเธอถึงสนามบินปรากฏว่าเที่ยวบินของเธอโดนยกเลิก เลซี่ก็เลยเจรจากับเจ้าหน้าที่จนเธอหาวิธีให้เลซี่ได้ เธอบอกว่าที่จริงก็มีที่ว่างอยู่หนึ่งที่นะคะแต่เลซี่ต้องมีคะแนน 4.2 ขึ้นไป เลซี่ก็บอกว่าตอนนี้ฉันก็ 4.2 นี่ แต่ประเด็นคือตอนนี้เธอมีคะแนนแค่ 4.1 เท่านั้นเอง เลซี่ก็ขอร้องอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่เป็นผลคราวนี้แหละครับเลซี่ก็เริ่มเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่แล้ว จนเธอบอกว่า
Just fucking help me!
หลังจากนั้นพนักงานผิวสีก็เกิดความไม่พอใจแล้วเรียก Security มา และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
Don't speak, ma'am.
Intimidating? I was just trying to...
Ma'am? Measure. This is a temporary measure. Recommend you avoid negative.
เมื่อเลซี่โดนลดคะแนนซะยับขนาดนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่มีทางเลือกสิครับ เลซี่ต้องไปเช่ารถมือสองมาขับ เพื่อไปให้ถึงงานแต่งของเนโอมิได้ทันเวลา ขับไปอยู่ดีๆ รถดันแบตจะหมด ดังนั้นเลซี่จึงต้องจอดชาร์จแบตอยู่ที่ที่หนึ่ง ด้วยความที่รถของเลซี่เป็นรถมือสองเก่าๆ จึงทำให้ไม่มีหัวชาร์จแบตสำหรับรถคันนั้น ไปขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วย เมื่อหลังชนฝา เลซี่จึงตัดสินใจเดินด้วยเท้าเปล่า โอ้โห ความพยายามของเธอนี่สุดยอดจริงๆครับ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี มีรถบรรทุกคันหนึ่งได้จอดรับเธอ สุดท้ายเลซี่ไม่มีทางเลือก ก็ต้องจำใจไปครับ
Come on. I don't bite.
หญิงแก่เนี่ยได้เล่าชีวิตของเธอให้ฟัง เธอบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเธอก็เคยอยากเป็นที่ชื่นชอบจากคนอื่น ตอนสาวๆ เธอเคยมีคะแนนถึง 4.6 แต่พอสามีเธอป่วย เธอก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่ทำให้สามีเธอรอด สามีเธอเคยคะแนนอยู่ที่ 4.3 แต่พวกหมอดันให้เตียงกับคนที่มีคะแนน 4.4 พอสามีเธอตาย เธอก็เลยคิดว่าช่างหัวแม่งและคะแนนไม่สนใจแล้ว
Started saying what I wanted, when I wanted. Just drop it out there. Fuck it.
เธอเนี่ยก็ได้แนะนำให้เลซี่ลองทำดูบ้าง แต่เลซี่ก็ได้แต่ปฏิเสธ และบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก เมื่อถึงจุดหมาย เลซี่ก็ได้ติดรถคันคันหนึ่ง เพื่อที่จะไปให้ทันงานแต่งของเนโอมิ แต่เนโอมิรู้แล้วว่าตอนนี้เลซี่ไม่ได้คะแนน 4.2 เหมือนเดิมแล้ว เธอจึงปฏิเสธไม่ให้เลซี่มางานแต่งของเธอ เลซี่ก็เลยบอกว่า
So it was just about numbers for you?
Oh, cut the shit. It was
Numbers for both of us. You wanted those primo votes. Don't deny it. I mean, it's not like you could get them on your own. Let's not kid ourselves.
แต่เลซี่ก็ยังดันทุลังที่จะไปงานแต่งของเนโอมิต่อ เมื่อไปถึงงานสภาพของเลซี่ก็แบบ เฮ้อ ประกอบกับความเสียใจที่เหมือนโดนเพื่อนหักหลัง เธอจึงได้ทำการ
Can everyone be quiet for a moment?
ตอนนี้เลซี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เธอจึงได้พูดทุกอย่างที่อยู่ในใจของเธอออกมา แบบไม่ต้องมีเฟกกันอีกต่อไป
Fucking jackhole. And
ตอนนี้ดาวของเธอแทบจะติดลบ หน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้เข้ามา สุดท้ายครับผม เลซี่ถูกจับเข้าคุก และถอดดวงตา AI ออก พอเลซี่เข้าคุกแล้วเนี่ย เลซี่ก็ได้เจอคนที่เหมือนเธอ คนที่ไม่ยอมรับสังคมจอมปลอม และใส่หน้ากากเข้าหากัน เลซี่ได้เจอกับชายผิวสีคนหนึ่ง เธอได้พูดกับชายผิวสีคนนั้นว่ามองทำหอกอะไร แล้วชายผิวสีคนนั้นก็สวนมาว่า ฉันไม่ชอบยกทรงของเธอ และเนื้อตัวที่สกปรกของเธอ และสุดท้ายทั้งสองคนนี้ก็ได้เริ่มพูดความในใจของแต่ละคนออกมา แบบไม่ต้องเก็บมันไว้เหมือนตอนที่อยู่ข้างนอกนั่นกับสังคมจอมปลอม
You're a fucking asshole.
Fuck you!
Fuck you next Wednesday.
Fuck you for Christmas!
Fuck you!
เมื่อดูจบแล้ว คุณจะเข้าใจสภาพสังคมในปัจจุบันที่แทบไม่ต่างอะไรกับซีรีส์ตอนนี้เลย คะแนนนิยมก็เปรียบเสมือนยอดไลค์ต่างๆในโซเชียล การที่คุณได้ยอดไลค์เยอะ แสดงว่ามีผู้คนชอบคุณมาก และอาจจะทำให้คุณมีอำนาจทางโซเชียลบางอย่าง ได้สิทธิพิเศษต่างๆ จากการเป็นคนดัง หลายคนจึงพยายามอย่างมาก เพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบจากคนอื่น โดยการนำเสนอความ perfect ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่ดี ไลฟ์สไตล์ ใช้แต่สิ่งของแพงๆ กินอาหารหรูๆ ถึงแม้ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้ perfect อย่างที่คิดก็ตาม ผมเชื่อว่าถ้าคุณดูจบแล้ว คุณจะได้ข้อคิดบางอย่าง ไม่มากก็น้อย ถ้าใครอยากดูเรื่องเต็มๆ สามารถรับชมผ่าน Netflix ได้แล้ววันนี้ และถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอของผมยังไง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันกับสปอยแหลก